สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพิมพิชยากันเหมือนเดิมครับเป็นเรื่องด่วนเรื่องช็อกร้อนแรงกันสุดๆครับล่าสุดเนี่ยย้ายไปร่วมทีมสโมสรจากลีกเยอรมนีบุนเดสลีกาของเขานะครับชื่อทีมว่าพามเบิร์กชเวรินซึ่งเป็นทีมรองแชมป์ฤดูกาลล่าสุดนะครับแล้วก็ได้เข้าไปเล่นรายการแชมเปี้ยนลีกของยุโรปอีกด้วยไปกระทบไหล่ผู้เล่นระดับโลกมากมายเลยโดยการเปิดตัวครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้แบบสดๆร้อนๆเลยครับสโมสรชเวรินเนี่ยออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเองนะครับเขาก็บอกว่าการคว้าตัวพิมพิชยามาร่วมทีมครั้งนี้เนี่ยเป็นหญิงไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยที่จะเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในตำแหน่งตัวรุกภายนอกเพราะว่าผู้เล่นอย่างโนวามาเรงเนี่ยมีอาการบาดเจ็บครับก็เลยทำให้สโมสรชเวลินเนี่ยต้องหาผู้เล่นที่มีประสบการณ์และทรงพลังในเวลาอันสั้นนะครับและพวกเขาก็ได้จิ้มไปที่พิมพิชยาครับสาวไทยของเราบอกว่าคือกำลังเสริมในอุดมคติเลยนะครับในฐานะทีมชาติไทยเนี่ยและก็มีทักษะการโจมตีที่โดดเด่นอีกด้วยอันนี้เป็นสโมสรออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ แล้วก็บอกข้อดีของพิมพิชยามาร่วมทีมในครั้งนี้นะครับแล้วพอประกาศไปเนี่ยต้องบอกว่าแฟนเยอรมันครับให้การชื่นชมและก็ให้การต้อนรับมากๆคือมันมีหลายเม้นเลยครับที่ยินดีกับพิมพิชยาเรียกว่าแห่ยินดีเลยก็ได้ซึ่งในลีกของเยอรมันครับมีคนไทยเราเคยไปเล่นนะก็คือวรรณาบัวแก้วครับไปร่วมทีมสตุตการ์ดและเหมือนจะได้รางวัลลิบโบโรยอดเยี่ยมด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับวรรณาบัวแก้วซึ่งอยู่ในชุดเจ็ดเซียนของไทยเราได้เล่นทั้งเยอรมันได้เล่นทั้งอิตาลีนะครับคือชุดเจ็ดเซียนเนี่ยดังมากๆในต่างประเทศแล้วการที่พิมพิชยาครับมาร่วมเล่นลีกเยอรมันในครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการเบิกทางให้กับน้องๆด้วยถ้าเกิดเล่นดีฟอร์มเข้าตาเนี่ยผมคิดว่าลีกของเยอรมันก็น่าจะมองสาวไทยเราอยู่ต่อเนื่องนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวก็เคยมีข่าวกับ เอส ซี พอสดัมด้วยครับสโมสรที่อยู่ในลีกเยอรมันเหมือนกันนี่แหละแต่พอต้องย้ายทีมจริงเนี่ยก็อยู่ทีมรองแชมป์เลยนะครับ เอส ซี พอสดัมก็อยู่อันดับเจ็ดในตารางอยู่ในตอนนี้เอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับกับคอมเมนต์ของแฟนเยอรมันครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้ว่ามุมมองของเยอรมันเขาจะพูดถึงสาวไทยคนนี้ว่ายังไงโดยเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยครับเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ชเวรินและก็ เอส เอส ซี ของเราเราหวังว่าคุณจะสนุกสนานประสบความสำเร็จและก็มีความสุขมากมายเราได้เห็นการเล่นของคุณแล้วฉันคิดว่าจะนำทีมไปสู่อันดับสูงได้ในฤดูกาลนี้นี่ครับแฟนชเวรินก็ส่องฟอร์มมาเรียบร้อยนะครับคือเยอรมันน่าจะรู้แล้วแหละเราก็แข่งขันกับเยอรมันอยู่บ่อยครั้งครับและพิมพิชยาก็เจอกันอยู่ตลอดเอามาต่อที่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นและเราก็ตั้งตารอคอยแม้ว่าเธอจะเล่นในตำแหน่งแนวทะแยงก็ตามชเวรินเราหวังว่าคุณจะสนุกสนานและก็ประสบความสำเร็จร่วมกับทีมอีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่า นี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากจริงๆเพราะเมื่อวานเนี่ยเธอถูกระบุบนเว็บไซต์ซื้อขายนักกีฬาว่าเป็นผู้เล่นที่จะย้ายไปร่วมทีม เอส ซี Potsdam และอยู่กับอันโตโนวิชผู้เซตใหม่ของเราซึ่งมีผู้เล่นสองคนที่ถูกพูดคุยกันอยู่ที่นั่นแล้วแต่ว่าดีลนี้เหมือนมีปัญหากับเยอรมันเพราะเพราะการย้ายทีมของพิมพิชยานั้นไปอยู่ร่วมทีมกับ เอส เอส ซี พาวเบิร์กได้ยังไงแม่เมนนี้ก็เหมือนแย่งตัวกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกแหละ เอส ซี Potsdam เนี่ยมีเคยมีข่าวกับพิมพิชยานะครับเป็นข่าวลือซึ่งแฟนเยอรมันรายนี้ก็ออกมาบอกเองนะครับว่ามันมีข่าวจริงๆในเว็บไซต์ซื้อขายนักกีฬาว่าพิมพิชยาเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีม เอส ซี Potsdam ครับแต่สุดท้ายเหมือนกลับตาลปัตรครับปาดหน้าไปในทันทีเมื่อสโมสรชเวรินครับคว้าตัวสาวไทยเราไปก่อนได้ถือว่าเนื้อหอมมากๆนะครับเอาล่ะมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ายินดีต้อนรับพิมพิชยาหากคุณต้องการเห็นทักษะการเล่นของผู้เล่นรายนี้โปรดไปดูตัวอย่างการแข่งขันเล็กน้อยจากเนชั่นลีกเธอมีการเล่นที่ยอดเยี่ยมและก็โดดเด่นเมื่อเจอกับทีมจากยุโรปแม่วันนี้แฟนเยอรมันก็บอกให้ไปดูเอาเองเลยครับคือแฟนเยอรมันเขาน่าจะรู้เลยแหละว่าพิมพิชยานั้นโดดเด่นเพราะตัวตีหัวเสาของเราตัวตีบีหลังเนี่ยมันมีไม่เยอะครับก็มีชัชชุอรที่โดดเด่นอัชราพรที่โดดเด่นแล้วก็พิมพิชยาที่โดดเด่นสามคนนี้จะยืนตัวหลักอยู่ตลอดในทีมชาติไทยเราเอามาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าขอให้หายเร็วๆสำหรับโนวามาริงยินดีต้อนรับผู้เล่นชาวไทยคนใหม่สู่ชเวรินเราหวังว่าจะได้พบคุณพรุ่งนี้เธอเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจอย่างแน่นอนฉันตื่นเต้นมากเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าว้าวเซอร์ไพรส์จริงๆฉันยินดีต้อนรับพิมพิชยาสู่ชเวรินโปรดทำให้ดีที่สุดแล้วก็เค้นฟอร์มเก่งของคุณออกมาอีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ เอส เอส ซี พามเบิร์กทำสำเร็จเราสามารถคว้าตัวพิมพิชยาได้ด้วยการแย่งจาก เอส ซี Potsdam และเราจะไปสู่จุดสูงสุดด้วยกันโอ้เมนนี้เหมือนสะใจเลยครับแย่งตัวจากทีมในลีกของตัวเองได้เอามาต่อกันที่อีกเมนหนึ่งครับเป็นเมนจากญี่ปุ่นเขาบอกว่าโชคดีนะพิมพิชยาผมจะตามเชียร์คุณอยู่ตลอดการเล่นของคุณที่ญี่ปุ่นนั้นมันอลังการและก็มีความหมายมากๆสำหรับทีมคุโรเบะสามปีนะครับสำหรับการเล่นในญี่ปุ่นของพิมพิชยาครับไม่แปลกที่เจ้าตัวเนี่ยจะอยากหาความท้าทายใหม่เพราะอายุก็ยังไม่เยอะนะครับอายุมีแค่ยี่สิบหกปียังไปต่อได้นะครับทำผลงานได้ดีในลีกเยอรมันเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะเข้าตาหลายทีมมากครับเพราะต้องเจอกับระดับโลกทางนั้นเจ้าตัวเองก็ออกมาเปิดใจเหมือนกันนะครับกับการย้ายทีมมาร่วมเล่นลีกเยอรมันในครั้งนี้พิมพิชยาเองครับเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยตั้งตารอกับความท้าทายใหม่ในการเล่นลีกยุโรปจริงๆนะครับบอกว่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยแต่ละคนก็ดีกับเธอมากๆนะครับและก็อยากที่จะพบกับแฟนๆในสนามของพามเบิร์กอารีนาในวันพรุ่งนี้และยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ พิมพิชยาพูดถึงกับไทยลีกนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าในประเทศไทยเนี่ยทีมชาติจะมีกระแสฮือฮากันมากแต่ว่าผู้ชมเข้าชมเกมในสโมสรเนี่ยน้อยลงทุกเกมครับและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมตัวของบีมเองตื่นเต้นมากกับบรรยากาศที่ชเวรินบรรยากาศดีมากๆนะครับผมไปส่องดูด้วยแหละบรรยากาศของการแข่งขันลีกเยอรมันเนี่ยเหมือนกับฟุตบอลเลยครับคือเขาคลั่งอะไรเขาเข้ามาชมเกมกันเหมือนเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วกับการเข้าชมเกมกีฬาและก็เชียร์ทีมบ้านเกิดเชียร์สโมสรบ้านเกิดของตัวเองวันหยุดเนี่ยเขาจะเข้ามาชมเกมในทันทีนะครับเต็มสนามและบรรยากาศเหมือนฟุตซอลเลยครับเชียร์กันสนุกมากสำหรับลีกของเยอรมันโดยในตอนนี้ครับฤดูกาลล่าสุดเลยครับต้นสังกัดของพิมพิชยาอย่างพาเบิร์กชเวรินเนี่ยก็อยู่อันดับที่สี่ของตารางอยู่ครับแข่งไปหนึ่งแมตช์ชนะหนึ่งเกมครับก็ยังมีโอกาสอีกสองเกมนะจะไล่ตามอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามทันอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นอาริอัน เอ็ม ที วี สตุตการ์ดครับที่แข่งไปสามชนะสามอันดับสองก็เป็นเดสเดน เอส ซี อันดับสามก็เป็นทีมอาเคนครับที่แข่งไปสามเกมชนะหนึ่งเกมเช่นเดียวกันถามว่าโอกาสพิมพิชยามีโอกาสเล่นไหมผมก็ว่ามีโอกาสเล่นนะครับไม่งั้นพานเบิร์กชเวรินเนี่ยไม่คว้าตัวไปร่วมทีมแน่นอนทั้งที่มีผู้เล่นหน้าใหม่เยอะแยะมากมายแต่เขาเลือกที่จะคว้าตัวพิมพิชยาไปร่วมทีมนะครับโดยคู่แข่งของพิมพิชยาในทีมนั้นก็มีหลากหลายคนเลยครับอย่างโนวามาริงเนี่ยโชคดีที่เขามีอาการบาดเจ็บและก็ได้พิมพิชยามาแทนอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นเฟเลอร์ชเวโคครับเป็นตำแหน่งตัวตีภายนอกเหมือนกันอีกคนนึงก็เป็นลีน่าโกรเซอร์ครับและก็ยังมีแอนโฮซิกอีกที่เป็นตำแหน่งตัวตีภายนอกเช่นเดียวกันซึ่งหลักๆตำแหน่งเดียวกันเนี่ยก็จะมีอยู่สามคนนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าพิมพิชยาครับจะเบียดตำแหน่งตัวจริงได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเล่นแบบนี้พิมพิชยาเบียดตัวจริงได้แน่นอนครับเป็นผู้เล่นที่ตีหนักตีแรงและก็ตีได้ฉลาดมากๆเป็นเบอร์ต้นของโลกเหมือนกันสำหรับพิมพิชยานะครับโดยเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดก็มีสิบสามคนด้วยกันครับคนแรกก็เป็นคาร่าอันตูโนวิชอีกคนหนึ่งก็เป็นเฟเลอร์ชเวโคครับแล้วก็มีแม็กโวโลวิกมีบริกสตุตมีลีน่าไครเซอร์มีแอนโฮซิกมีฮันนาโคนมีแพทริเซียครับแล้วก็มีเอลเดมบริงมารีนฮาเร่เวราน่าจักเชติสและก็มีเจลินคีนที่เป็นบล็อกกลางนะครับคือผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยสูงสูงไม่ต้องพูดถึงครับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ up กันทั้งนั้นพิมพิชยาเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นคนที่สองเท่านั้นที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนอกนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบ up หมดเลยตอนนี้เสียเปรียบไปอยู่หนึ่งอย่างแต่ว่าดีกรีเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าสาวไทยของเราอย่างบีมทำได้นะครับยึดตัวจริงของลีกเยอรมันได้แน่นอนโดยเกมต่อไปครับจะเริ่มแข่งขันในวันนี้พบกับ วี เอฟ บี Lotto ก็รอตามเชียร์กันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบต่อเนื่องจุใจเลยโดยเรามาพูดถึงอีกประเด็นสำคัญหนึ่งครับกับการแข่งขันในถ้วยยุโรปเนี่ยสโมสรพัมเบิร์กชเวรินครับได้ผ่านเข้าเล่นรายการแชมเปี้ยนลีกของวอลเลย์บอลหรือว่า ซี อี วี ครับเป็นที่แน่นอนแล้วครับคือไปทุกปีเราจะได้กระทบไหล่กับผู้เล่นระดับโลกมากมายเลยครับในถ้วยยุโรปเนี่ยถ้วยนี้ถือว่าเป็นถ้วยที่ใหญ่ที่สุดแล้วโดยในปีที่แล้วเนี่ยคว้าอันดับ สิบสาม ของตารางมาครองได้ครับปีนี้ก็ยังไม่เริ่มแข่งขันแต่ว่าแต่ละทีมก็เป็นยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นกับการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรยุโรปโดยก่อนหน้านี้ครับทางพันเบิกชเวรินก็แข่งขันวอลเลย์บอลสี่เศร้าด้วยครับเจอกับเอสซิบาซิของลีกตุรกีเจอกับไอดินของลีกตุรกีเจอกับวากิฟแบงค์ของลีกตุรกีซึ่งสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเนี่ยพาเบิกชเวรินครับสามารถชนะเอสซิบาซิได้สามต่อหนึ่งเซตเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ไปแพ้วากิฟแบงค์ สามหนึ่ง เหมือนกันแล้วก็ยังไปชนะไอดินได้สามต่อหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับสามทีมที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นทีมระดับโลกของลีกเยอรมันทั้งนั้นครับอย่างวากิฟแบงค์เนี่ยก็เคยเป็นทีมแชมป์อย่างเอสซิบาซีเนี่ยก็เคยเป็นทีมแชมป์หรือว่าไอดินเองครับที่หลายคนน่าจะจำกันได้ดีเจอกับซาดิเยบ่อยๆตัวสกัดของชัชชุอรกับอัชราพรนั่นเองในลีกของตุรกีการย้ายมาของพิมพิชยาเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นใบเบิกทางให้กับรุ่นน้องได้เป็นอย่างดีกับลีกของเยอรมันนะครับยังไงก็รอชมรอตามกันได้ยิ่งพอไปดูบรรยากาศการแข่งขันในสนามครับก็ยิ่งอยากเห็นคนไทยของเราลงแข่งขันจริงๆว่าบรรยากาศกองเชียร์แบบนี้มันจะสนุกขนาดไหนยังไงก็รอตามรอชมกันได้เลยนะครับโดยพันเบิกชเวรินจะแข่งขันในวันนี้ครับต้องมารอดูว่าพิมพิชยาเนี่ยจะได้ลงหรือเปล่าและผมก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับและในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย